มีหอโรมันอย่างนี้ด้วยเหรอ มันคือแท้งน้ำ วันนี้เนี่ยระยะทางที่ผมจะเดินทางมันเหลือแค่60โลนะ ก็จะถึงเมืองปากเซ เมืองปากเซเนี่ยมันเป็นเมืองหลัก ของแขวงลาวทางตอนใต้นะครับ ชื่อว่าแขวงจำปาสัก อยู่ห่างจากช่องเม็กอุบลอยู่ประมาณสัก 30-40 โลอ่ะ วันนี้ระยะทางไม่ไกลก็คงใช้เวลาประมาณสัก 11 โมงเที่ยงผมก็น่าจะถึงแล้วนะ มีแต่ปลาไหล แล้วเราไปดูที่ว่าเมืองปากเซเมืองเอกของทางใต้จำปาสักเนี่ย เป็นยังไงนะวันนี้ตื่นเช้ามาแดดไม่ร้อนนะแต่สักพักหนึ่งผมคิดว่าแดดน่าจะออกอ่ะเพราะว่าส่วนมากแถวแถวนี้น่าจะเป็น ที่ราบแล้วล่ะ พอที่ราบการเพาะปลูกทางโซนเราอ่ะมันก็จะเป็นพวก ข้าวธัญพืช คือสภาพมันแห้งแล้งอ่ะมันไม่มีน้ำ พอไม่มีน้ำหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ย เขาก็คงไม่มีโอกาสในการที่จะ ปลูกพืชชนิดอื่น เนี่ย ส่วนมากก็จะอยู่ลักษณะแห้งแล้งแบบนี้ ในลาวเนี่ยมันก็มีด่านเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับบ้านเราผมผ่านมาหลายจุดแล้วผมก็จะเจอ4ด่าน5ด่าน ก็มีการตรวจรถตรวจใบขับขี่คงจะตรวจอะไรประมาณนี้แหละครับ ยินดีต้อนรับสู่จำปาสักครับปากเซ 44 กิโลข้างหน้าครับโห ก็เขียนว่าเวียงจันทร์600 กว่าโลอ่ะ ผมมาจาก หนองคาย600 กว่าโลแล้วเหรอแต่ก็หลายวันเหมือนกันนะเป็นอาทิตย์อ่ะ กว่าจะทะลุมาถึงตรงนี้แวะข้างทางเจอร้านพี่เขาขาย ของทอด ซื้อของทอดกินซะหน่อย อันนี้กล้วยทอดอันนี้สาลีทอดสาลีคือข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพด
แล้วก็อันนี้ถั่วเหลือง อันดับแรกกล้วย บอกค่อยคือเมืองไทย ใช้แป้งอะไรฮะ
แป้งน้ำฝรั่ง
อ๋อใช้แป้งสำปะหลัง
เออ
อันนี้ก็คือการบอก
เออเออแป้งสับปะหลังคือกัน
แล้วทำไมไม่ใช้แป้งข้าวเจ้าเหมือนไทย
ใส่คือกันแต่ใส่ได้น้อย
อ๋อ เหรอ
ใส่คือกัน
เพราะคนลาวชอบกินแบบนี้มากกว่า
ข้าวเฮาเฮ็ดไทยก็เฮ็ดคือกันได้
เหรอ
เออกระป่นคือกันแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวคือกันถ้าว่าได้ใส่ได้แต่มัน
เหรอ ทำไมบ่ใส่หลาย
เพราะว่ามันแข็งกว่านี้
อ๋อมันแข็งกว่า
เออมันแข็ง
คนลาวบ่ชอบกินแข็งมาก
เออ
คนไทยมันชอบกินกรอบๆอะเนาะ
เออกรอบแข็ง แล้ว
อ๋อ อิ่มไปเลย ใช้แป้งมันสำปะหลังทอดเนื้อมันแน่นมาก ข้างหน้าผมเนี่ยน่าจะเป็น แม่น้ำผมไม่รู้เขาเรียกกันแม่น้ำเซป่ะนะแต่มันเป็นปากแม่น้ำจริงๆอ่ะ ก็คือจะมีสะพาน ข้ามแม่น้ำ แม่น้ำอ่ะ มันไหลไปทางขวา แล้วพอไปขวาปั๊บมันจะไปชนแม่น้ำโขงนะครับ เมืองปากเซอ่ะเป็นเมืองที่ มันมีแม่น้ำมาชนกับแม่น้ำโขง คือแม่น้ำโขงตรงนี้ไม่ได้กั้นลาวกับไทยนะครับ มันเลาะผ่านเมืองปากเซเลยนะผมเห็นแม่น้ำโขงแล้วอยู่ด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับ โอ้แม่น้ำเขากว้างใหญ่มากเลยอะ โอ้นี่ศาลหลักเมือง เอาละ ผม เข้าที่พักมาตั้งแต่บ่าย 2นะครับ โชคดีได้เกสต์เฮาส์ที่ดีหน่อยสะอาดนะครับแต่ว่ามันอยู่ห่างจาก ตัวตลาดกลางเมืองนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับพักได้ก็จองที่พักไป2 คืน แล้วก็เจ้าของเขา ให้ซักผ้าด้วย ก็เลยไม่ต้องจ่ายค่าซักผ้า ซักผ้าฟรี ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ได้ตากแดดด้วย ก็ โอเคก็ต้องขอบคุณพี่เขา ที่อุตส่าห์ให้ซักผ้าฟรีได้ เดี๋ยวเดินออกมาหาอะไรกินหน้า เกสต์เฮาส์หน่อยครับเขาชื่อ มณีพร เกสต์เฮาส์ นี่เลย เฮลี่โดนัท อยู่หน้าโรงแรมเลย อยู่หน้าที่พักอยู่หน้าเกสต์เฮาส์ ดูโดนัท ไม่ค่อยต่างกับในประเทศไทยนะครับ ส่วนอันนี้ พอกัน ชิ้นละ10 บาท ก็กินได้อยู่ครับ เย็นนี้นี่พักขาไม่ขี่แล้วนะ เดินดีกว่า พอดีหน้าเกสต์เฮาส์เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันมี community mall อันหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ย Friendship อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากโรงแรมที่พักเนี่ยประมาณสัก500 เมตร เดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหมทางนู้น นู่นอ่ะข้ามไฟแดงไป โอเคลองเดินไปดูเรื่อยๆแล้วกัน มีไก่เท็กซัสมี Dairy Queen มีพิซซ่าคัมพานี มีธนาคารกรุงศรี ฝนตั้งเค้ามาแล้วอ่ะ โอ้นี่ไง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า คันละ4.3 ล้าน ธนาคารกรุงศรี <coughs> อันนี้เป็น Beef and Pork น้ำดำ Friendship Mall ไป Friendship Mall รู้ละกินอะไรไปกินเท็กซัสดีกว่าวะ ไป มาตั้งไกลข้ามฟาก มากินเท็กซัสเฉยเลย เพราะว่าข้างนอกลองเดินแล้วไม่น่าจะมีร้าน อาหารอะไรนะ เป๊ปซี่หวานแต่ไม่ซ่า เท็กซัสเคยกินแค่ครั้งเดียวมั้ง แล้วก็มันมาเปิดอยู่แถวบ้านเสร็จแล้วมันก็ ไปอ่ะ ทั้งหมดละ 55,000 นะ ตกอยู่ประมาณ80 กว่าบาท80 กว่าบาท พิซซ่า 11 12 Dairy Queen ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านย้อนยุค 22,000 ส้มตำจินดา ปวานใจดีสุกี้ชาบู มีข้าวมีเนื้อนำเข้า อ๋อก็เป็น community mall มีข้าวกิน ร้านยำราดหน้าผัดซีอิ๊ว โอ้พรุ่งนี้มากินข้าวนี่ก็ได้ด้วย ซูชิก็มี ข้าว ผัดซีอิ๊ว โซนข้างบนก็เป็นเครื่องเล่น ข้างขวาผมนี่มินิโซนะ ต้องรีบออกมาก่อน มันร้อนเขาไม่เปิดแอร์เปล่าไม่รู้นะ มันร้อนมาก อ๋อฝนตกด้วยอ่ะ ฝนลงเม็ดหยิมๆแล้วอ่ะ หมดแล้ววันนี้ Community Mall Friendship Mall กลับดีกว่าเดี๋ยวฝนตกเพราะเริ่มฝนเริ่มลงแล้วเห็นไหม ฝนเริ่มลงปล่อยๆแล้วอ่ะ อากาศมันร้อนมาหลายวันอ่ะสงสัยมันคงต้องตกอ่ะ ไปเลยดีกว่า